นี่หรือบ้านทรายทอง ที่ท่านพ่อส่งเรามาอยู่ ช่างใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน อยู่ที่นี่เราคงจะสุขสบาย ก็มีความสุขเรากับเจ้าหญิง
ตายนั่นมันนางพจมานนี่นา วันนี้แล้วเหรอเนี่ยที่มันจะมาอยู่บ้านเรา เฮ้ยเจ็บใจนะ นี่มันจะต้องมาอยู่ขวางหูขวางตาเราเนี่ย เครียดต้องกินของหวานเลย
ใครอยู่ไหมคะพจมานมาแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะพจมานมาแล้ว
เข้ามาสิแล้วเธอจะต้องทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีคนตายที่นี่หลายยุคหลายสมัย แม้แต่ฉันอะก็ยังเจอทุกวันเลย บางทีนั่งขี้อยู่มันก็จะจับก้น คิดแล้วขนลุกสู้ เข้ามานั่งสิพจมาน ฉันบอกให้หล่อนเข้ามานั่ง ไม่ได้ให้เข้ามานอน ฉันไม่ได้ให้หล่อนนั่งข้างบนฉันให้หล่อนนั่งข้างล่าง
ตายแล้วฉันไม่ได้เป็นทาสรับใช้ของคุณนะ
สามหาวนี่หล่อนมาอ่านพูดอย่างนี้กับฉันเหรอ ฉันคือคุณหญิงเล็กลูกสาวคนสุดท้องของบ้านหลังนี้นะ
จะเล็กจะใหญ่ยังไงฉันไม่สน เพราะฉันก็มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้เหมือนกัน
ตายแล้ว นี่นางหมีเธอไปบอกนายชมให้ไปแต่งผีมาหลอกนางพจมาน ได้ค่ะ และหล่อนก็ต้องแต่งเป็นผีด้วยนะยะ เอาให้น่ากลัวที่สุด ได้ค่ะ นี่นางหมีเธอพูดอย่างอื่นไม่ได้แล้วเหรอนอกจากได้ค่ะได้ค่ะเนี่ย ได้ค่ะ โอ๊ยฉันจะบ้าตาย
ไม่ใช่คิดผิดคิดถูกเนี่ยที่ต้องมาอยู่บ้านทรายทอง คนที่นี่ไม่มีใครต้อนรับฉันเลย ฉันคิดถึงบ้าน ฉันอยากจะกลับไปอยู่บ้าน คุณพ่อขาพจมานคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้ก็ไปซะสิ
อุ้ยเสียงใครที่ไหนเนี่ย เราก็อยู่ในสวนนี้คนเดียวนี่นะ หรือว่าเราจะหูฝาด
หูฝาดที่ไหนล่ะ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่เห็นรึไง
อุ้ยตายไว้กรีดที่นี่มีผีด้วยเหรอเนี่ย ดูสิ น่ากลัวจังเลย ไปโดนอะไรมาละนั่น หัวแบะเชียว
ไม่ต้องอยากรู้หรอก เอาไว้บ้านหลังนี้ซะ ฮ่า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 
ตายแล้วมันตามเรามาหรือเปล่าเนี่ย คิดไว้ไม่มีผิดบ้านหลังนี้น่ากลัวจริง เราคงไม่อยู่ที่นี่แล้วเรากลัวมาก
ถ้ากลัวก็ออกไปจากบ้านหลังนี้สิ
อุ๊ย เสียงใครที่ไหนอีกแล้วเนี่ย หรือว่าเราจะเราจะหนีเสือป่าจระเข้
ไม่มีทั้งเสือทั้งจระเข้ เพราะว่าที่นี่มีแต่ผี
ตายฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
ตายนางพจมานหนีไปเร็วเกินคาด นายชมนางหมี เลิกเป็นผีได้ละ ฉันกลัว